สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี Bitcoin เช้านี้นะ ได้ทำการปิด Time Frame Day Time Frame Week ไปที่เรียบร้อยแล้วนั้นเพื่อน แล้วก็ไม่มีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับ นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ทำการลด position เพิ่มเติมนะ เมื่อวานทำการลดไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แล้วก็ดู Day ดู Week นะครับ ซึ่งปิดได้ดีนะฮะ ดังนั้นเนี่ยสัญญาณการเกิดหลังจากนี้ Triangle เนี่ยเปอร์เซ็นต์อาจจะเกิดน้อยลงนะเพื่อน แต่ผมมีเคสที่เป็นเคสพิเศษของการ bullish มากๆ มาอัปเดตให้กันเพื่อนดู ซึ่งอาจจะเกิดในฝั่งของ running flat ได้นะครับ ตลาดอาจจะมีการ correction เกิดขึ้นแต่ไม่ย่อลึกละ แล้วก็วิ่งยาวๆขึ้นไปประมาณแสนเหรียญเลยนะเพื่อน และในภาพรวมตอนนี้เรามองกันไงในคลิปครับ แม็กบิท เป็นผู้ให้บริการทางด้านการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล สัญชาติไทยที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ เพื่อนๆที่สนใจและยังไม่มีบัญชี แม็กบิท สามารถสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปเพื่อเป็นการสนับสนุนเราได้เลยครับ ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้แรงใจให้กับทีมงานของเรานะครับ และใครเข้าไปคุยกันต่อได้ในแชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตในชั้นการเทรดแบบเรียลไทม์ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency และก็ทองคำด้วยนะครับ ในฝั่งของ Fear and Greed Index เพื่อนๆเช้านี้ปิดภาพ Week ภาพ Day มาแล้วนะ สรุปที่ เจ็ดสิบหกนะครับ ก็อยู่ในโซน Extreme Greed อยู่นะครับ ตลาดยังมีความโลภค่อนข้างสูงอยู่นะฮะ แล้วก็ในฝั่งของ Crypto Bubble ภาพรวมเนี่ย เอาคอยก็เขียวซะส่วนใหญ่ มีตัวที่แดงบ้างบางตัวนะครับ อย่างเช่น เนียลบไป สองเปอร์เซ็นต์ นะ ซี เอส สามเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ อี ซี สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวจะมาเจาะลึกในฝั่งเอาคอยกันด้วยนะ ซึ่ง เปเป้ เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะ เก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เราทำการเปิด position ฝั่งขา long กันอยู่นะครับ ในฝั่งของ long short liquidation ภาพรวมเนี่ยก็ยังทรงๆอยู่ ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรนะครับ ประมาณ สามหมื่น กว่าคนที่พอร์ตแตกนะฮะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะ ถ้าเกิดมาดูในฝั่งของตัวแท่งการถูกระเบิดนะก็ยังเล็กมากๆนะครับ ในฝั่งของ halving เพื่อนๆเหลืออีกแค่ สิบ วันเท่านั้นกับอีก สิบสอง ชั่วโมง อาจจะไปจบวันที่ สิบแปด ถึงประมาณ ยี่สิบ เดี๋ยวรอดูกันนะว่าการปิดบล็อกจะไปจบที่วันที่เท่าไหร่นะครับ ในฝั่งของตัวการซื้อเข้าของ Bitcoin นะเพื่อนตอนนี้ในฝั่งของ MicroStrategy ก็เน็ตอยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ก็ยังทำการซื้ออยู่เรื่อยๆนะ แต่ก็ยังไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ในฝั่งของ BlackRock ตอนนี้ สองแสนห้าหมื่น แล้วนะฮะ ถ้ามาดูตัวเลขการซื้อเข้าของเขาเนี่ย ก็ได้ทำการซื้อไปล่าสุดวันที่สี่นะเพื่อน สองพัน กว่า แล้วก็ หกร้อย กว่านะครับ ถ้ามาดูในฝั่ง Fidelity นะเพื่อน เดี๋ยวมาเจาะลึกกันนิดนึงนะในฝั่งตัวเลขเนาะ ถามว่าแรงซื้อเยอะไหมก็เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ดูเหมือนจะเบาลงนะครับ ภาพรวมในฝั่งของการซื้อของกองทุนเนี่ยเบาลงนะนะตอนนี้เนาะ คราวนี้มีข่าวดีอีกหนึ่งอันที่น่าสนใจนะเพื่อนในฝั่งของ Stablecoin นะ PayPal เนี่ยมีการ launch ตัว พี วาย ยู เอส ดี มาใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้เขามีการโปรโมทนะว่าถ้าเกิดสมมติมีการ transfer cross border เนี่ย no fee ไม่เสีย transaction ไม่เสียค่าฟรีเลยนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจมากๆ ลองไปเจาะดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมได้ ก็เป็นข่าวทางมุมบวก นะของตลาดนะตอนนี้เนาะอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของกราฟเทคนิคล่าสุดนั้นเพื่อน pattern ที่ผมคิดว่าน่าจะค่อนข้าง bullish ได้มากๆเลย ตอนดูตอนนี้ดู time frame day ก่อนที่ปิดไป ก็คืออตอนนี้ day ปิดมาก็เป็นแท่งเขียวอยู่นะ แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณการอ่อนแรงอะไรในภาพ day ให้เห็นนะฮะ ก็ปิดมาได้ค่อนข้างดี Time Frame Week ปิดมาก็ไม่มี Divergence เกิดขึ้นต่อ แล้วก็การทิ้งไส้ของเขาเนี่ยมีการปรับตัว drop ลงไปแต่ไม่ปิดเป็นลักษณะของ engulfing bearish engulfing นะครับ ก็มีการดึงกลับขึ้นมาดังนั้นเนี่ย ตรงนี้อาจจะมีการ sideway ก็ได้ หรือว่าการย่อลึกเนี่ยผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะน้อยลง เพราะว่าแรงสะสมภาพรวมในภาพ week เนี่ยมันเขาเรียกว่า correction เบาๆ ประมาณนั้นนะฮะ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ pattern ที่ผมคิดว่าน่าจะ bullish มากๆได้หลังจากนี้เนาะ ก็คือในฝั่งของ running flat เดี๋ยวเพื่อดูกันก่อน running flat เนี่ยมันเป็น wave correction wave หนึ่งนะครับ flat เนี่ยเป็น wave correction อาจจะเกิดขึ้นใน wave สองหรือ wave สี่นะเพื่อน แต่ในฝั่ง running flat เนี่ยเวลาปรับตัว drop ลงมานะ ก็คือมันจะวิ่งเป็น สาม สาม ห้า ใช่ไหมแต่การ drop ลงมามันจะไม่ทะลุ ซึ่งพอมันไม่ทะลุเนี่ย การแลบขึ้นไปด้านบน แล้วก็ย่อลงมาด้านล่างไม่ทะลุเนี่ย หลังจากนี้อาจจะเกิดลักษณะของ bull run เกิดขึ้นได้ในชุดใหญ่ๆนะครับ ถ้ามาดูในฝั่งรูปแบบเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ สาม สาม เนี่ยมันจะมีการ break high เกิดขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็วิ่ง ห้า ชุดลงมา ซึ่งไอ้ห้าชุดตรงนี้มันเหมือนเป็นการอั้นของ price ราคาของตัว pattern กราฟที่มันไม่ทะลุลงไป แล้วก็เหมือนพยายามที่จะทะลุแต่ไม่ทะลุ แล้วก็วิ่งกลับขึ้นมาเป็น bullish แบบค่อนข้างเดือดเลย ซึ่งขา C เนี่ยมันวิ่ง ห้า ชุดอยู่ละ ก็ลงมาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ wave ย่อยก็ลองนับดูนะครับ อะไรประมาณนี้ อันนี้คือฝั่งของการ correction แบบ running flat ที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่า day ปิดได้ค่อนข้างดี แล้วก็ week ปิดได้ค่อนข้างดีนะครับ คราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตัว position ล่าสุดที่ผมทำการโฮกันอยู่นะ เมื่อเช้าอัปเดตกันไปก็มีการลดนิดหน่อยในฝั่ง บี ที ซี ที่เราทำการ run trend snowball กันขึ้นมานะครับ แล้วก็ในฝั่งของการช้อนซื้อนะ ผมก็ช้อนเรื่อยๆไหมช้อนเรื่อยๆช้อนเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆ เมื่อเช้ายังนั่งไล่เก็บอยู่อีกไม้หนึ่งเล็กๆนะฮะ แล้วก็ล่าสุดในพอร์ตที่เราเป็นพอร์ตตัวอย่างในการ keep กับเพื่อนเนี่ยผมถือประมาณ สิบ นิดๆนะฮะ ก็ run มาตั้งแต่ด้านล่างเนาะ จุด entry แถวประมาณ หกเจ็ดสาม อันนี้เติมมาเรื่อยๆนะ ในฝั่ง entry มันก็จะมีการขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันต่อในฝั่งของภาพรวมเพื่อนๆ ภาพรวมที่ผมอยากจะให้เพื่อนดูก่อนเลยเนาะเอ่อเมื่อกี้ให้ดูเพื่อน pattern ในฝั่งของการ bullish มากๆแล้วนะฮะ คราวนี้ pattern เก่าที่เรามองกันอยู่ก็คือตอนนี้ เรายังมองว่าเขามีการปรับตัววิ่ง นะครับ เป็นชุดใหญ่อยู่ ชุดนี้นะครับ ก็คือชุดเดิมนะ ชุดเดิมก็คือเอ่อขาที่มีการปรับตัวขึ้นมาเป็น wave สาม แต่ตรงเนี้ยไอ wave ย่อยมันจะเป็นขา running flat เป็น triangle อะไรเงี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องมาดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ภาพรวมยังมองว่ายังสามารถวิ่งเป็น wave สาม ได้ ไอภาพย่อยเนี่ยเราอาจจะต้องไป adjust การเทรดในภาพย่อยกันอีกทีนะฮะ คราวนี้ในฝั่งของภาพ day เมื่อกี้ที่อัปเดตกันไปเนาะว่าปิดได้ค่อนข้างดีแล้ว week ปิดได้ค่อนข้างดีเนี่ยนะครับ pattern เดิมที่มองว่าเป็น triangle เนี่ยก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่ แต่ที่สำคัญเนี่ยคือจะต้องไม่หลุดขา C แล้วก็ไม่หลุดขา A ที่มันเกิดขึ้นแล้ว นะครับขา A เรามีการซื้อไปรอบก่อนใช่ไหมเปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมาเป็น B นะครับแล้วก็เคลียร์ไปแล้วก็ทำการ short กันลงมาแล้วก็เปิด L ขึ้นมาใหม่ที่เราเล่นกันอยู่ในขานี้นะแต่ขาเนี้ยผมมองว่าโอกาสที่จะเกิด running flat เกิดขึ้นมีค่อนข้างเยอะแต่ต้องทำการ break B แล้วก็เบรกด้านบนที่เป็น high เก่าเขาประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน ขึ้นไปให้ได้นะครับก็จะเป็น pattern ที่เราอัปเดตกันไปเมื่อกี้นะฮะที่ค่อนข้างที่จะ bullish มากๆนะครับใน pattern นี้นะฮะเห็นไหมก็จะต้อง break แนว supply นี้แล้วก็ break แนว supply นี้ขึ้นไปนะครับมีการแลบอาจจะแบบแลบไม่เยอะอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็วิ่งกดมาเป็นห้าขานะฮะคราวนี้ถ้ามาดูกันในฝั่งของตัวแนวรับแนวต้านแนวนอนนั้นเพื่อนเอ่อยังมองเป็นแนวเดิมอยู่นะยังมองเป็นแนวเดิมอยู่ก็คือมีแนวต้านแถวมัน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย แล้วก็มีด้านบน เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อย ที่เป็น high ก่อนหน้าของเขานะครับแล้วก็มีด้านล่างที่เป็นแนว demand ย่อยนะครับแถวมัน หกหมื่นห้าพัน แล้วก็ด้านล่างแถวมัน หกหมื่นสองพัน นะตอนนี้ก็ยังวิ่ง recheck อยู่นะโซนนี้นะครับคราวนี้ส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดตรงนี้กดมาไม่มีแท่งในภาพ day ภาพ day วันนี้นะไม่มีสัญญาณแบบพวก engulfing เกิดขึ้นอะไรเงี้ยตรงนี้น่าจะ healthy ในการปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับดังนั้นเดี๋ยวรอดู day วันนี้อีกวันหนึ่งนะเดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆใน Discord นะครับคราวนี้ขยับมาดูในฝั่ง Triangle อีกรูปแบบหนึ่งที่ผมได้มีการอัปเดตไว้รูปแบบนี้ อาจจะมีการ bullish เกิดขึ้นเหมือนกันเพราะว่าเอ่อมันเป็น Triangle ใน wave สามอีกทีนะครับใน wave สามอีกทีเพื่อที่จะขึ้นไป target ด้านบนนะครับแถวมัน แปดหมื่นเจ็ดพัน นะซึ่งตรงนี้มัน hit target สามไปละจุดหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังวิ่งขึ้นมาในตัว target สาม target ที่สองนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้อาจจะยืดเยื้อหน่อยเพราะว่าเป็น triangle ใน wave สามเพื่อที่จะ bullish ต่อนะครับอันนี้ก็จะมองเป็นเคส bullish เหมือนกันนะแล้วก็หลังจากนี้อาจจะมีการเกิด triangle ชุดใหญ่เลยก็คือ wave สี่ของหนึ่งใหญ่อะอะไรเงี้ยที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับดังนั้นค่อนข้างผันผวนหลังจากนี้นะอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่ง เอส เอ็ม ซี นะ เอส เอ็ม ซี เนี่ย ก็ยังมองคล้ายๆเหมือนเดิมนะเพื่อนไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะมี บี โอ เอส เกิดขึ้น low นะครับ high ก็ยังไม่เกิดเพราะว่าย่อยังไม่ลึกนะเดี๋ยวผมขอวัดการย่อนิดนึงยังไม่ได้วัดมานานมากนะฮะตรงนี้ย่อถึงยังเกือบถึงอีกนิดเดียวเกือบถึงนะครับดังนั้นรูปแบบของ wave ชุดเนี้ย ที่มันย่อมาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่การจบของ wave นี้ที่มันขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะมีการขึ้นต่อได้นะฮะในฝั่ง เอส เอ็ม ซี การย่อยังไม่ถึงก็ยังมอง bullish อยู่นะครับเหมือนเหมือนเคสอื่นๆนะฮะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัว รูปแบบของ trend line กันบ้าง trend line เนี่ยมันมีการพาดมาใช่ไหมเส้นแดงเนี่ยก็ยังยืนได้อยู่ไอ้เส้นเหลืองก็ยังยืนได้อยู่ได้อยู่ดังนั้นเนี่ยรูปแบบของ trend line ก็ยัง strong อยู่นะครับถ้ายังไม่มีสัญญาณแท่งเทียนที่แบบกดแรงๆหรือว่ามีแรงเทขายถล่มลงมาแรงๆมีการวิ่ง running ออกข้างเนี่ยเปอร์เซ็นต์การเบรกแถวๆโซนนี้มีค่อนข้างเยอะ นะครับยิ่งถ้าเกิดมันยืดเยื้อออกข้างได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยเพื่อนในฝั่งของ triangle ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่สมบูรณ์แล้วมันจะเป็นเคสอื่นแทน เพราะว่า triangle มันจะมีการวิ่งใช่ไหม swing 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 ตามที่เราอัปเดตกันไปในเคสแรกนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตลาดภาพรวมมานิดนึงนะฮะในฝั่งของดาวโจนส์เนี่ยดาวโจนส์ภาพ week ปิดไปเป็นไงนะครับปิดไปเป็น engulfing นะก็คือมีแท่งเทียนที่เป็น Big Black เกิดขึ้น แล้วก็เป็น engulfing ด้วยนะครับในฝั่งของตัวเอ่อ NASDAQ ก็ยังมีการย่อเฉยๆไม่เกิด engulfing นะเอ่อในฝั่งของน้ำมันเทรนด์ค่อนข้างสวยเลยไหลขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมไหลยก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 เรื่อยๆ pattern แบบนี้เป็น pattern ที่เทรดได้ไม่ยากนะครับเพราะว่ามันวิ่งตามเทรนด์เรื่อยๆนะครับดังนั้นเราก็ let profit run ได้เรื่อยๆเลยนะครับในฝั่งของตัว ดี เอ็กซ์ วาย ดอลลาร์เนาะมีการเทขายเกิดขึ้นเมื่อ สอง วันก่อน แล้วตอนนี้ดูเหมือนจะพยายามดึงกลับนะพยายามดึงกลับเทรนด์ในการปรับตัวเป็น up trend ชุดเนี้ย นะฮะ หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สามจุดแปด เนี่ยมันยังไม่หลุดนะดังนั้นเนี่ยภาพย่อยที่เป็นภาพระยะใกล้ยังมองเป็น up trend อยู่นะครับในฝั่งของตัวดอลลาร์นะฮะทองคำเพื่อนๆเริ่มมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นอีกชุดหนึ่งละนะฮะท่านเพื่อนดูนะแล้วก็เริ่มมีสัญญาณการเทขายเกิดขึ้นแล้วเพราะตอนนี้คนไปออในฝั่งของทองคำกันเยอะนะครับมองว่าเฮ้ยทองคำจะ bullish ต่อ สี่หมื่น แล้วไว้ สี่หมื่น บาทแล้วนะครับอ่าซึ่งทั่วโลกมองเหมือนกันนะฮะดังนั้นเนี่ยตรงนี้ผมอาจคิดว่าน่าจะมีแรงถล่มเทขายออกมาได้ชุดหนึ่งก็คือเป็นการ speculation ของทองคำนะครับดังนั้นเนี่ยจุดแนวรับที่น่าสนใจคือแถวประมาณ สองพัน กว่า แล้วก็ด้านล่างอีกชุดหนึ่งในการเทรดนะฮะก็จะมีการอัปเดตใน Discord เพื่อนๆสามารถเข้าไปตามแจมกันได้เนาะทั้งฝั่งของคริปโต Bitcoin นะครับในห้องเว็บสามแล้วก็ในฝั่งของตัว XM Member นะครับก็สามารถไปตามแจมกันได้นะครับใน Discord นะฮะฟรีนะไม่มีการจ่ายค่า upfront อะไรต่างๆนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันต่อในฝั่งของ Bitcoin ส่วนตัวผมรออยู่นะเมื่อกี้ตอนเช้าเก็บไปนิดหน่อยแต่ก็ส่วนตัวถืออยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของด้านล่างที่เราทำการ run กันมานะครับก็ลดไปนิดหน่อยก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเกิด pattern running flat ไหมนะฮะแล้วก็จะส่งผลทำให้พวก altcoin ที่เราทำการเปิดกันมาเนี่ยสองตัวด้วยกัน อย่างตอนนี้ run เปเป้อยู่เนาะที่ผมเปิดใน sub account เนี่ยนะครับอีกอันหนึงเนี่ยก็ยัง run อยู่นะครับตอนนี้ profit เกิดขึ้นละนะฮะแล้วก็เราคาดการณ์ว่าถ้าเปเป้เนี่ยสามารถ break B ตรงนี้ได้เร็วๆเนี่ยมีโอกาสจะเกิด running flat ได้เหมือนกันนะฮะก็ทะลุตรงนี้ทะลุ B ใช่ไหมแล้วก็ทะลุด้านบนต่ออีกนะครับแต่ถ้าเกิดยืดเยื้อออกข้างก็มีในฝั่งของ triangle ที่ยังประคองอยู่แล้วก็พร้อมที่จะขึ้น wave ชุดถัดไปในฝั่งของ wave ห้านะครับที่จะขึ้นไปอีกชุดเนี่ยก็คือประมาณห้าชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะไปจบห้าด้านบนดังนั้นตรงนี้เรา run กันไปก่อนลดไปละประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านะครับเมื่อวานนะอ่ะคราวนี้มาดูต่อในฝั่ง เอฟ ที เอ็ม ก็ยัง run ปกตินะ เอฟ ที เอ็ม ก็ยัง run อยู่เริ่มกลับมาบวกแล้วนะครับหลังจากที่ดอดาวลงไปก็ตอนนี้ดีดขึ้นมาละเพราะ Bitcoin ก็ดีดเหมือนกันนะครับตัวพวกนี้ที่เราทำการโฟกัสในฝั่งขา L กันนะสีฟ้าเนี่ยพวกนี้จะมีการปรับตัวขึ้นที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าเอ่อ strong กว่าตัวที่เราใส่ watchlist สีม่วงไว้นะครับเพราะว่าเทรนด์ในภาพขาขึ้นมันดูชัดเจนกว่านะครับอย่างเช่นบองอย่างเช่นดอทอะไรเงี้ยนะครับเห็นไหมดีดขึ้นมาค่อนข้างเยอะ เอ็กซ์ อาร์ พี นะฮะดีดขึ้นมาเบาเหมือนกัน คือค่อนข้างเบามากๆเลยตอนนี้ ในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยยังติดลบอยู่นะครับก็ยังมองว่ายังไม่ค่อยน่าสนใจนะสำหรับผมนะอาจจะรอ divergence อีกชุดด้านล่างอะไรตรงนี้นะครับอาจจะหาจังหวะในการรับด้านล่างอีกทีแล้วก็แบบ bet กับ low เลย low ที่ไม่ควรหลุดอะ ตรงนี้เขาไม่ควรหลุดนะครับในฝั่ง เอ็ก อาร์ พี รอก่อนนะครับเอ่อชิบะเมื่อกี้อัปเดตไปแล้วเนาะอ่ายังไม่ได้อัปเดตเนาะก็คืออ่ะโอเคยังยืนได้อยู่นะครับแล้วก็ยังไม่หลุดนะฮะแซนนะครับแซนก็ยังเป็นหนึ่งตัวที่รอเหมือนกันคล้ายๆ เอ็ก อาร์ พี เลยแรงในการขึ้นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แอล ดี ซี แรงขึ้นค่อนข้างดีแล้วก็จังหวะในการที่เข้าอีกรอบหนึ่งอาจจะรอ landing ขึ้นมา landing ตรงนี้แล้วรอขึ้นนะซึ่งตรงนี้เรา ที พี กันไปแล้วนะครับชุดหนึ่งเนาะ ที เอส อี ที เอ นะฮะก็มองคล้ายๆแซน เอ็ก อาร์ พี แรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะรออีกชุดหนึ่งด้านล่างนะครับ เอ ดี เอ เนี่ยมีแรงเทขายเหมือนกันเห็นไหมก็อาจจะรออีกชุดหนึ่งด้านล่างเหมือนกันเนี่ยนะครับตัวพวกนี้เป็นตัวที่เราจะมอนิเตอร์ในฝั่งขา L แต่จะรอสัญญาณการเข้าดีๆด้วยนะครับไม่รีบไม่รีบนะฮะก็จะมานี้ในฝั่งเอาคอยเนาะเดี๋ยวยังไงจับเด็กเพื่อนกันทีใน Discord ก็สามารถเข้าไปตามแจมกันได้ครับสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับแล้วก็มาอัปเดต pattern ของ Bitcoin หลังจากนี้นะครับที่คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ในฝั่งของ Running Flat ซึ่งค่อนข้าง bull run มากๆหลังจากที่ time frame day time frame week ปิดได้ค่อนข้างดีนะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพื่อนๆกันอีกทีนึงนะถ้าใครที่ยังใช้งาน Exchange ต่างๆไม่เป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและเพื่อนที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ